สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม fc mobile กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับสูตรลับในการหาเงินให้ได้เป็นหมื่นล้านเลยนะครับ ID ของผมเนี่ยเป็น ID สายเกือบฟรีนะครับ ถือว่าเกือบฟรีเพราะว่าเคยเติมแพ็ค35 บาทไปประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ เพื่อรับจูดเบลลิงแฮมเม็ดแดงตอนนั้นนะครับ ผมเคยเก็บเงินได้สูงสุดเนี่ย 17,000 ล้านเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ย พลาดขายนักเตะไม่ทันนะครับ ถือนักเตะไว้แล้วมันลงอย่างรวดเร็วเลย ผมยังจำได้ดีเลยคือเจ้า เดมเบเล่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนั้นราคามันขึ้นไปถึงประมาณ 6,000-7,000 ล้านเลยนะครับ ตัวเดียวผมขาดทุนไป 2-3,000 ล้านเลยนะครับ สำหรับผมเนาะเกมเนี้ยเราจะถือนักเตะไว้นานๆไม่ได้เลยนะครับ ถือได้อย่างมากสุดก็ 4-5 วันนะครับ ซื้อมาขายไป นะครับ ถ้าเราไปถือไว้เนี่ยขาดทุนแน่ๆนะครับ ซึ่งการซื้อมาขายไปเนี่ยมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือ เราได้ลองนักเตะใหม่ๆมากมายนะครับทำให้ผมรู้เลยว่านักเตะตัวไหนเนี่ย มันเล่นเป็นอย่างไร AI เป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็สนุกด้วยนะครับในการได้ลองหลายๆตัวนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจะไม่ขาดทุนมากเกินไป เราต้องรู้จังหวะนะครับ รู้วันเวลาในการขายนักเตะ ว่าวันไหนที่ราคามันขึ้น วันไหนที่ราคามันลง มันจะทำให้เราไม่ขาดทุนในการซื้อขายนักเตะนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกหมดเลยนะครับ เคล็ดลับของผมนะครับ บอกแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับ เพื่อ ท่านผู้ชมทุกคนได้เอาไปใช้กันนะครับ สูตรที่ผมจะมาบอกก็จะมี 3 วิธีนะครับ ผมสรุปมาเป็น 3 วิธีนะครับ สูตรแรกอันนี้จะเป็นสูตรที่ไม่ถือว่าลับเท่าไหร่นะครับ แต่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าควรจะต้องซื้อ OVR ไหนนะครับ ในการเอานักเตะไปแลกเปลี่ยน ซึ่งถ้าเราทำทุกวันเนี่ย เราก็จะได้เงินทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งมันจะมีโควต้าวันละ 200 ล้านนะครับ ในการแลก ถ้าเราคำนวณนักเตะตัวที่มันมีส่วนต่างเยอะที่สุดนะครับ เราก็จะได้เงินประมาณวันละ 10 กว่าล้านเลยทีเดียวนะครับ ตอนพีคๆเนี่ยได้วันละประมาณ 15 ล้าน ก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนนักเตะ OVR ไหนได้กำไรเยอะที่สุดนะครับ จากที่ผมคำนวณแล้วก็แลกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ OVR ที่ควรจะซื้อนะครับคือ OVR 93 นะครับ เพราะว่าสามารถแลกนักเตะได้ตัวละ 7 ล้านบาทนะครับ ส่วนราคานักเตะในปัจจุบัน นะครับก็คือประมาณ 6 ล้านนะครับ7แสนนะครับ นี่นะครับตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งราคาก็จะขึ้นลงบ้างนะครับ แต่เราก็ต้องคอยดูซื้อในราคาประมาณ6ล้าน7นี้นะครับ เพื่อนำไปแลกเปลี่ยนนะครับ หากเราทำทุกวันนะครับ วันละ10 กว่าล้านเนาะ สัก10 วันก็ได้ไปแล้วประมาณ100 กว่าล้านนะครับ ยิ่งเลือกตัว OVR ที่ถูกต้องแบบนี้ ก็จะได้ ประมาณสัปดาห์ละเกือบ100 ล้านเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ถือเป็นวิธีแรกเลยนะครับ ต่อไป วิธีที่2นะครับคือการซื้อนักเตะมาเก็งกำไรนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น2แบบนะครับเก็งกำไรก่อนกิจจะเข้านะครับ ก่อนมันจะรีในวันพฤหัสนะครับ โดยเราจะซื้อตัวที่เอาไว้แลกแต้มนะครับ ซึ่งสำหรับกิจเนี้ยตัวที่น่าซื้อนะครับก็จะเป็น OVR 103 นะครับเอาไปแลกแต้มได้5แต้มเนาะ จริงๆกิจก่อนหน้านี้นะครับที่ OTS เนี่ยจะแลกได้กำไรมากกว่านะครับ ซึ่งก่อนวันพฤหัสเนี่ย ความต้องการซื้อนะครับดีมานเนาะของนักเตะมันจะยังไม่เยอะนะครับเราก็ทยอยซื้อนักเตะก่อนเลยนะครับมันมีแต่คนขายเราก็ซื้อมานะครับ แล้วก็ที่เลือก OVR 103 เนี่ยเพราะว่า มันปลอดภัยนะครับ ราคามันถ้ามันไม่ขึ้นเราก็สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็น15ล้านได้นะครับยังไงก็กำไรเหมือนกันนะครับ กำไรตัวละ 700,000 นะครับ เป็นการลงทุนที่มีแต่ได้กับได้นะครับพอผ่านวันพฤหัสไปนะครับสักวันพฤหัสตอนเย็นๆวันศุกร์อย่างเงี้ยครับจะเป็นช่วงที่ราคานักเตะขึ้นนะครับอะไหล่พวกนี้มันก็จะราคาขึ้น นั่นก็จะถือว่าเป็นจังหวะที่ เราจะต้องขายนะครับเพราะว่าคนจะซื้อนักเตะเนี่ยมาแลกแต้มกันอย่างพรุ่งนี้วีคที่3นักเตะดีๆเข้าเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งชิโนล่าทั้ง ช้างตูเล่นะครับ ทำให้คนเนี่ยอาจจะซื้ออะไหล่มานะครับความต้องการมันก็จะซื้อมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ราคานักเตะพวกนี้ที่เราเก็งกำไรไว้มันก็จะขึ้นตามนะครับ อันนี้ถือเป็นการซื้อมาขายไปแบบวิธีแรกนะครับ ส่วนการซื้อมาขายไปแบบวิธีที่2นะครับ เราจะทำในวันที่แพ็ค ข้อเสนอพิเศษเข้านะครับ ตัวนักเตะที่ทำได้นะครับในตอนปัจจุบันเลยนะครับ จะเป็น OVR 109 นะครับเช่นชีลูนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวีคต่อไปที่แพ็คใหม่จะเข้านะครับแพ็ค เวอร์ชัน C หรือเปล่าผมไม่มั่นใจจะเข้าเนาะอาจจะเป็นตัว109อีกตัวหนึ่งที่ราคาต่ำสุดนะครับ อย่างชีลูตัวนี้นะครับผมจะบอกวันเลยนะครับวันที่เราจะซื้อก็คือจะเป็นวันที่ แพ็คมันเข้าก็คือเช้าวันอาทิตย์นะครับเช้าวันอาทิตย์เนี่ยราคามันจะลงไปต่ำสุดของกราฟเลยก็คือประมาณ500ล้านนะครับ ในกราฟเนี่ยมันโชว์540แต่ว่าในวันจริงนะครับมันลงไปถึงประมาณ490นะครับ500ต้นๆเลยนะครับ เราก็ซื้อมาตุนไว้นะครับจำวันเลยนะครับคือวันอาทิตย์ตอน เช้าๆนะครับตอนสายๆเราดูจังหวะที่เม็ดเทานะครับซื้อเฉพาะเม็ดเทานะครับ ราคาประมาณเม็ดฟ้าแล้วก็คนเริ่มขายน้อยๆแล้วนะครับ เราก็ดักตอนที่มันรีนะครับรีเวลาเราก็ดักต่ำสุดไว้นะครับ แล้วอดทนรอนะครับถามว่าแล้วจะไปขายวันไหนนะครับ บอกได้เลยก็คือ ขายในวันที่กำไรมันพอใจแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะครับราคามันจะเริ่มเด้งกลับมาเพราะว่า ตัวเข้าใหม่ในวันพฤหัสถัดไปมันก็จะเข้ามานะครับ ราคามันก็จะเริ่มเด้งนะครับ แพ็คที่คนเปิดไปหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาออกนะครับ ตัวชีลูเนี่ยความต้องการขายมันก็จะลดลงเพราะมันไม่มีให้เปิดแล้วนะครับ ชีลูนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับผม อันนี้คือวิธีซื้อมาขายไปแบบที่2นะครับ ก็คือซื้อในวันอาทิตย์นะครับ วิธีแรกคือซื้อในก่อนวันพฤหัสเนาะนะครับผม วิธีที่3นะครับก็คือการซื้อนักเตะเม็ดเทา นะครับ ใช้มัดเคตีขึ้นเม็ดแดงนะครับ แต่เคล็ดลับก็คือแล้วเราจะซื้อตัวไหนมาตีล่ะนะครับ เราก็ซื้อตัวที่มันมีคนใช้เยอะๆนะครับ เพราะว่าราคาเม็ดเทาเนี่ย มันก็จะ ถูกลงนะครับในวันอาทิตย์ที่ผมบอกเนาะวันที่แพ็คข้อเสนอพิเศษเข้านะครับ มันก็จะทำให้มีเม็ดเทาเนี่ยมาขายกันเยอะ พอเม็ดเทาขายกันเยอะนะครับ เช่นอย่างวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ชาวตั้นนะครับ เม็ดเทาตรงเนี้ยก็จะเป็น ราคาสีฟ้าหมดเลยนะครับ มีแต่คนขาย ราคามันก็จะลงไปต่ำสุดที่ประมาณ 2,100 ล้าน 2,200 ล้านนะครับ ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยราคาเม็ดแดงมันก็จะประมาณ 2,400 2,500 ล้านนะครับ พอเราใช้เม็ดมัดเคลาโน่9ตัวนะครับในการตี นะครับ เราจะได้กำไรประมาณตัวละ 200-300 ล้านนะครับ แต่วิธีนี้สำคัญที่จังหวะนะครับ ในการที่เราจะซื้อมาแล้วก็ตีขายนะครับ เราจะสามารถทำได้เฉพาะในวันอาทิตย์นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งจริงๆวิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้ได้เงิน M เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อก่อนที่ EA มันยังไม่ได้ ปรับ กราฟราคานักเตะแบบนี้นะครับ เคยทำสถิติสูงสุดได้ตัวหนึ่งนะครับ ตีแค่จากเม็ดเทาเป็นเม็ดแดงเนี่ยได้กำไรตัวละ 400-500 ล้านก็มีมาแล้วนะครับ วิธีนี้โหดมากๆนะครับ แล้วปัจจุบันมัสเคลาโน่เนี่ยมันก็เริ่มแจกได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ผมบอกเลยวิธีนี้ ดูเหมือนว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่อาศัยจังหวะมากๆในการซื้อนะครับ ซึ่งผมบอกเคล็ดลับเลยว่าต้องซื้อวันไหนไปเนาะนะครับ ก็หวังว่าเคล็ดลับทั้ง 3 วิธีนี้ครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมทุกคนเนาะอาจจะเอาไปปรับใช้นะครับ เพื่อให้ได้กำไรสูงสุดนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนะครับ แบบนี้ก็อยากขอให้ช่วยกันติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม หากมีคำถามนะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามเรื่องอะไรนะครับ อยากจะซื้อนักเตะแบบไหนดีมีงบเท่านี้ อยากจะจัดแผนอะไรดี สามารถถามได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์ผมจะตอบทุกคำถามเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม อยากได้คอนเทนต์แบบไหนก็สามารถบอกได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเค สวัสดีครับ โอ้อย่าเพิ่งไปกันครับเรามาเก็บตกกันท้ายคลิปอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ผ่านมาประมาณ 1 วันนะครับจากในคลิปเนาะที่ผมดักตัว 103 มานะครับซื้อมาราคา 14 ล้าน3แสนนะครับ ตอนนี้เนาะผ่านมา 1 วัน ราคามันเพิ่มไปเป็น 16 ล้าน8แสนแล้วนะครับ ถ้าเราขายตอนนี้เนาะมันก็จะหักภาษีแล้วจะเหลือ 15 ล้าน2แสนก็ได้กำไรตกตัวละประมาณ 1 ล้านนะครับก็เพื่อนๆถ้าสนใจนะครับ เอาวิธีของผมเนาะนะครับ เอาไปใช้ได้จริงนะครับทำตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการซื้อมาขายไปนะครับ ตัวใน week 3นี้ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นเคเรนทิปเปียนะครับ ตอนนี้ราคามันยังสูงอยู่นะครับ เป็น 800M นะครับ ต้องรอวันอาทิตย์นะครับ ตอนสายๆ เรามาคอยดูกันว่าราคามันจะลงได้ถึง 500 ล้านไหมนะครับ โอเค เท่านี้ครับผม